ธรรมราชขนกองทัพธรรมให้กำลังใจที่กองปราบหลังเข้าติดตามคดีเชื่อมจิตและคดีอื่นๆมีรายงานว่าที่กองบังคับการปราบปรามนายธรรมราชสารปัญญาหรือทนายธรรมราชพร้อมด้วยครอบครัวเชื่อมจิตขนกองทัพธรรมเข้าติดตามคดีเชื่อมจิตและคดีอื่นๆก่อนลอยกระทงเย็นนี้ทนายธรรมราชกล่าวว่าวันนี้ติดตามในคดีเชื่อมจิตคดีที่ตนถูกทำร้ายร่างกายและร้องขอความเป็นธรรมกรณีพระมหาเถรสมาคมโดยกรณีที่พระมหาเถรสมาคมทางตนนั้นได้มีการเผยแพร่ความจริงไม่ได้ผิดหลักพุทธศาสนาและศาสนาอิสลามซึ่งการต่อสู้คดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่นำไปต่อสู้ในชั้นศาลส่วนกรณีที่มีการนำภาพของอาจารย์น้องไนท์เชื่อมจิตมาเผยแพร่ในกลุ่ม Facebook เนรมิตเทวาจุตินั้นยืนยันว่าเป็นการโพสต์ในเชิงการสอนธรรมะและหลังจากที่ศาลสุราษฎร์ธานีมีคำสั่งให้ผู้ปกครองของทางอาจารย์น้องไนท์เชื่อมจิตว่าห้ามนำภาพของอาจารย์น้องไนท์เชื่อมจิตศาลนั้นไม่ได้สั่งตนโดยในเร็วๆนี้จะมีกิจกรรมของอาจารย์น้องไนท์ในการนั่งสมาธิอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนี้ในคดีจิตผู้ใดที่กล่าวหาว่าตนมีการเรียกร้องรับเงินบริจาคคดีเชื่อมจิตซึ่งตนจะดำเนินการฟ้องร้องทุกคนที่กล่าวหาส่วนประเด็นที่ตนเคยถูกกล่าวหาว่าไปลักรถของลูกความมาใช้ส่วนตัวนั้นไม่เป็นความจริงซึ่งตนไม่ได้มีโอกาสที่จะชี้แจงกรณีดังกล่าวกับสื่อช่องใดเลยแม้กระทั่งตอนที่ตนไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็ตามซึ่งเรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการในชั้นศาลต่อไปผู้สื่อข่าวถามว่าเหตุใดวันนี้จึงขนมาจำนวนสองคันรถบัสมีการสื่อนัยยะหรือไม่ นายธรรมราชก็บอกว่าบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่มาให้กำลังใจครอบครัวอาจารย์น้องไนท์เชื่อมจิตและตนในการต่อสู้คดีความต่างๆซึ่งหลังจากนี้จะมีการเดินทางไปลอยกระทงที่จังหวัดสุพรรณบุรีส่วนอาการบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าสืบเนื่องจากที่ตนเคยถูกทำร้ายที่กองบังคับการปราบปรามนั้นหายดีแล้ว